โดยกับสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่พังลาวพังไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิผู้เก่าแล้วก็ผู้ใหม่เนาะมื้อนี้สาวแหลมน้อยก็มากันปะนางคือเก่าพี่น้องมากับลูก มาเฮ็ดบ่อกบปะนางคือเก่าต่อจากว่านนี่ขุดเลย ขุดแล้วแล้วว่านนี่แหละมื้อนี้แล้วก็ สิพากันใส่ลักขึ้นแล้วก็เอาแยงอ้อมแล้วก็ปูผ้ายางอยู่วางบ่อเนาะ เฮ็ดมื้อนี้ก็ กับเขาปะนางกับเบาโลดแล้วก็ สะดวงเนาะมื้อนี้ โดยไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง กำลังพากันเฮ็ดอยู่ โดย เบาโลดเพิ่นตัดแล้วแล้วหั่นเด้ เพิ่นสิเอาไป พุ่นเลยมา ถือไปก่อน พะนางถือลักไปเลย น้องกบพะนางนี่ใช้จักลัก
ไปสี่มุม
สี่มุมสี่ลัก
คะแนนมันคะแนนมันนั่นยานกะ ตึงออกอีก
เอาก็เสริมใส่
อ่ะสบายดีเด้อปะนางเด้อ
โดยสบายดี
สบายดีเด้อบอล เกือบ
ยันไม่ถึงหัว
เกือบลุดลง ลิ้นอยู่หันแหละเที่ยว
ยันถูกลูกหลง
อ่าตัวเดี๋ยวมาต่อเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยวานนี่ ขุดแล้วแล้วมื้อนี้สิใส่ลักแล้วบัดนี้ ใส่ลักขึ้นแล้วก็มุงสะเล็ดแล้วบัดนี้ มุงซะก่อนจังเฮ็ดเนาะมันจังห่มมันก็บ่แดดเนาะ แต่สิขุดลักก่อนบัดนี้
ดีแล้วเนาะ
แม่นเอาประมาณนั้นแหละ พอจงเข้มเข้มข้างนี้กับเข้มข้างนั้น ประมาณสำนั่นแหละ เที่ยว
เออ
เที่ยว มาโลดขันอยากมากะ มาอยู่ห่มผีไว้ คุดลักพอดีพี่น้องไอ้คุดลักสี่ลัก ไว้หมัด
คุณรักเฮ็ดบ่อเลี้ยงกบ
มง เห็ดบ่เลี้ยงกบพอได้แจวกบ จังหน่อยมื้อหน้าสิเอากบเฮามาทดลองแจวก่อนเนาะ <laughs> มันสิแซ่บอยู่บ่
ทดลอง
เอามาลองแจวเบิ่ง
มีทดลองอีกวะ
<laughs> ลองเบิ่งก่อน นี่มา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 เข้ามาลูกมาไว้ไว้ไว้ เออลินอยู่นี่ลูกมันจังห่มนี่นั่งลินอยู่ ลินอยู่ลินอยู่เออลินอยู่นี่เลยลูกโดยโดยนั่งนั่งนั่งลง นั่งลงนั่งลงว้าย <laughs> เอ้า เอ้ยแม่ลูกอ่อนนี่กะทาแป้งเองมาลูกขึ้นหน้ามุมแท้ อย่าขึ้นเป้นเด้อมันสิตก ขุดหลัก
เป็นตะม่วนเนาะทาง
ทางใด นะเขาเปิดเพลงอยู่เฮือนหลังใดเฮือนเขาเฮ็ดเฮือนใหม่เพิ่นบอก
แม่น
นั่งหันเลยลูกนั่งหันเลยแม่ไปใช้ก็อยากไปนำอันนี้ก็ได้ อยู่นำกันติดกันปานตังมีเห็ดหยังก็อยากเห็ดห่านมานั่งตากแดดเลยเด้
เออ
บาโลดเรากำลังสิขุด มันบ่มาเข้าดอกคันน้ำไหลมามันลงผู้
น้ำมันแกง
ปล่อยออกพุ่น พอมันคาขอบมันอยู่เนาะมันบ่ลงดอก มันคาขอบ
ของแก้วกันนาแบบนี้บ่
บ่ของเฮาน่ะทงทงปุ๋ยเก่าหั่นเด้มันทงทางในมันหั่นเด้ปุ๋ยเฮาใส่ข้าวนั่น
โอ้
บางๆหนึง เฮาเอาห้องมันบ่มีอันห้องแล้วเราเอาห้องพอน้ำอยู่ซื่อๆ
ถุงปุ๋ย
ลงปุ๋ยแล้วเฮามีตัดตัด เบออกมันกว้าง
เอออันใส่อันใส่ทางในมันหักบ่
ใส่มันอันนี้ตัว
แม่น
อืม
ใส่ทางในทงปุ๋ยค่ะเด้ เดี๋ยวเฮาล้างแล้ว
บ่มีจะมันก็เปื่อยหมดแล้วเนาะ ปุ๋ยน่ะ
นั่นแหละคันบ่มีธงปุ๋ยทางในพอดีปุ๋ยเปื่อยเบิด ของป้านางนี่มันหนาบ่ได้หัวดอกเนาะ โอ้ยหัวก็บ่เป็นหยังมัน
มันก็หนาอันควรถุงปุ๋ยนะ
เนี่ยเขาเฮ็ดไว้ห้องบ่อโดยเฉพาะได้นี่นะ
แม่น นั่นแหละย่านมันขาดอืม
มันมีสีดำ สีดำกับสีขาว
อันนี้เรียกมันขาดบ่นี่
นี่เด้นี่เห็นบ่ห้อยมันขาด
ฮะ
ก็บ่บองมองมันขาดก็บ่เอาลง พึ่งเบิ่งก่อน
บ่
บ้องใดมันขาดเฮาก็บ่เอาลง
เพราะว่าพับไว้ดนเลยเอาอีหยังเต็งนะ
คันขาดหูน้อยๆน่ะบ่เป็นหยังพอเอาลงไปมันเต็งใส่กับขี้ดินแล้วมันก็อยู่เลย
คะแนนเฮาอ่อนน่ะติดอยู่บ่
เฮ้ยมันบ่ลงดอกทางนั้นมันอยู่ขอบพี่ มันถือบ่อนที่เฮาเปอะใส่พี่เทิงพี่ เบิ่งดูมันมีบ่อนขาดอยู่บ่ เอ้ยมันวิดแล้วตัวมันขาดนะ ไปหมดดิ คันขาดหูน้อยๆน่ะบ่เป็นหยัง ไว้ลูกซื่อๆกะ ลูกกะ
เรื่องมันซึม
ซึมกับพอดีแล้วปล่อยน้ำออกเลย
แต่ว่ามีมีมีผ้านั่นเลยเด้
ซึมกับพอดีให้น้ำหัวออกหน่อยจักหน่อย
จับขังเลยเนาะ
<laughs> ให้มันหัวออกหน่อยจักหน่อย มันจังบ่ยากเป่งน้ำเดี๋ยวมีแต่ตื้มใส่ มันบกลงแล้วก็ตื้มใส่มันก็บ่เหม็น พุดสี่ลัก สี่ด้านแล้วก็ปูพยาง ขังสะเลนทั้งเทิงจัง บังห่ม เฮ็ดหยังลูก
เอาไปเจีย
<laughs> เพิ่นว่าน้ำเท่านางจะบ่จะแจจะสิติดบ่นั่นน่ะ
มีอยู่นี่เด้สอง
ติดโลด ติดพอมันอยู่จักหน่อย
แต่ว่ามันซึมกับสร้างมัน
ซึมก็ยากให้มันออกน้ำนี่มีแต่บัดแรกก็เป่งน้ำใส่มันบกลง มันจังบ่ยากตักออก
ล่มใส่มักจกเลย
พี่พี่จก อันนี้ใส่ลักแล้ว จึบ ใส่ลักมุ้งบัดนี้ ห่มแล้วบัดนี้ ต่อไม้บ่ เออเพิ่นสิติดอันนี้ เฮลสิล่มเฮลสิล่ม ติดวางมันขาด ติดแต่แต่มันก็สิอยู่นอกคือดอกตัวนี้มันอยู่มัน มันผ่ากว้างอยู่
ผ่าไปได้มาเด้เนาะ
ชื่อแต่เฮิงละบอนี้นะ
ซื้อแต่โดนแล้วซื้อแต่ปีกาย
ทวีตว่าสิเลี้ยงอยู่พุ่นบ่
แม่น ชีวิตเราสิเลี้ยงอยู่พุ่นก็ได้มา
อ้าวอยากเห็นน้ำ นั่นล่ะ
เจ้าเขาก็ติดปากแก้วเด้อนี่ นี่ เดี๋ยวเขาก็ติดปากแก้วเลยนี่
ติดได้ติดมือค่ะ อ่าน
เออแล้วมาเว้านำเถอะ ถือมีดมานำไหนเด้อดวง
นนมาพี่นนมาเบิ่งในเทวลินนี่ เทวลินน้ำเท่านางพี่ไว้ มาโลด เป็นกำลังพัง พังลักสี่ลัก
บอนบอนบอนมันเล่นบ่แม่ คือฮอย
ฮะ
อ่า
เจ้านะคะ
เป็น
โอ้ยมันวิทย์แล้วพี่
เป็นมือกล้องให้ซาวแหลมก่อนเนาะ
ไม่ได้ค่ะตั้งกล้องมา ตอนนี้
คือแล้วบัดนี้
คืออะไรเนาะจังไหนเอาน้ำ
คือแล้วตอนปูผายางนี่
เอาน้ำลงบักอนนท์มาเฉียกลง
เออตอนนี้แล้วข่อย อ่าน
อ่าลูกลูก
บ่มีไม้เราไม้มาตอก
ไอเทวลูกอยู่พี่ลูก
เราไม้มาตอกใส่กัน
โอ้ยหลานข่อยไปเลยสุดเจ้า มาลูกมาอยู่นะแม่มาโอ้
อยากลงบ่
อยากลงบ่ลูกมันแดดลูกอย่าหายเด้อ อยู่น้ำสาวอย่าหายเด้อ นี่ไทย
อย่าให้เที่ยวเด้อ
หายเด้อ ทึงทึงทึง กะขี้ได้กะโตแท้ไอเทวนะ ย้ายก่อนปะนางล่มมาเลยนี่
ยังว่าอย่าอย่าเข่งไรเด้อ
ปกตินี่เอาน้ำลงเลยให้มันให้มันให้มันบ่ตึงเลย
เอาลงเลยบ่สะ
เพลงลุกแล้วแหละ
บ่ ผมลงก่อนก็ได้ผมลงเอาก็ได้
นี่เด้กำลังบังคับ
เบิ่งอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
จิกตีนมันก้อนปะนาง
บ่ให้มันเก่งให้เอาน้ำลง
โอ้ยเมื่อวานนี่ฝนตกมื้อนี้ก็ลมเนาะ
ก็ดีแหละมื้อนี้ลม
เอ้าปะนางเอ้ยทางนี้ บ่รุดดอก
มื้อแรกเขาก็เอาผ้าเขียวมานั่นเองเขา
บ่มีไม้มาตอกค่ะ เราไม้ เอายัง
เพราะว่าผ่าผ่า
เอาน้อยๆหนึ่ง
เพราะว่าผ่าผ่าเขียวเฮาเฮายาว
นี่เขียวแล้วเนาะไม่มาตอกใส่ก็ได้
แล้วมานี่เอาผ่าเขียวมาใส่มันยังสิหูดอก
โอ้ยร้านร้านกะสิหล่น
เอาหันลิ้นหันเลยร้านค่ะ
ร้านร้านกะสิเขียเลย
ร้านกันสิลน
เอาเลย ร้านกะสิเขียแล้วนี่
ลิ้นยาเลยคันมีผู้อยู่ในหันเพิ่นอยู่อยู่
นั่งลูก อืมมาไพ่นี่ มาจ้าบ่อยที
มาเที่ยว
อุ้ยหมูแดงครบจะได้ลูก
นอนเพื่อนพี่น้อง
โอ้จุยหูแท้เด้ลูกชายอีหล่าลูกชายลูกชายไผนี่นะเบิ้งเบิ้งใหญ่กว่าบ่อซอแหลมอีกได้เนาะนี่
ง่ายกว่าโบเฮาเลย
สองร้อย
ยังไงเฮาเห็นของปานางใหญ่เขาก็สิไปเห็นมันใหญ่
คือได้ยินป้านางว่าว่าสิเลี้ยงปลานำบ่
แม่นเพิ่นสิเรียกปลาดุกน้ำใด
เพิ่น สิเลี้ยงปลาดุกพร้อมกบนำบ่
ของเพิ่นน่ะเรียกปลาดุกครอบครบยังไงสิหาปลาดุกไม่ใช้ไผ่เพิ่นบัดนี้
หาซื้อเอาอยู่ปากบ่อพุ่นเด้
ตอกใช้ตอกใช้
ดอกข้างนั้นแล้วเขายันมันรุดซื่อๆข้างนั้นแหละมันมันน้อยข้างนั้นน่ะแถวนี้ใครเนี่ยมันมันยังหลาย
บ่
มื่อแรกเฮาเอาดินใส่เทิง
มาพึ่งวันนี้
ทางนั้นเด้ขี้ดินยังบ่พอ
พอแล้วเมื่อแรกยังสิเอาใส่ปกอันตัวเขียวอยู่
แม่นบ่
พึ่งมันก่อนก็ได้แกมันแกมันหลาย
เจ้าพ่อน้องข่อยบ่
ถ้ามันใหญ่อยู่เลยนะกำลังขังเยง
บ่ว่าจิกไปนี่กันแม่
ใส่พยางแล้วก็ขังเยง
ย้อนว่าล่มมาแล้วมันเสียนล่มเลย
สะดวงกับเพิ่นมัดผู้ทั้งนะ
เก็บเอาแน่ทวนเตรียมก็โอ้
สะดวงบาโลดปะนาง
เก็บละ
พากันมัด
จะได้ล่ม
น้องกบปะนาง
เสียบ
<laughs>
ใช้มีตัดมาตัด
มีตัดมีบ่มีตัด
มีแต่มี
มีดก็ได้ดอกมีตัดอยู่เฮือนเฮาบ่ได้ถือมา
บ่ได้
มันตะเกียมจิกทั้งลุ่มบัดนี้
อยู่ก้นรถข่อยก็มีได้
จิกทั้งลุ่มแล้วก็โอเคแล้วแล้วก็มุ้งบัดนี้
นี่ก็ได้หมู่บ่เอามาให้ใส่
ไปใครอาตี้ก็แต่อยู่ก้นรถนั่นน่ะ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังตัดตัดบนต่อกันแล้วก็ม้วนเข้ากันเมียนบ่ให้กบมันดูดออกบ่ให้มีห้อยออก
เขาขอคือมือเซ็น
โอ
<laughs> กิน้ข้าวเช้าอยู่บ่เลย
ย ดอกละ
มือเซ็น
มันมันสีเขียวหนนะก็เลยว่าคือเสียนะ
เด้เด้กำลังคักเนาะสะดวงผู้
แม่น
อ่างบักใหญ่หนึ่งของปะนางนะ
เอาลงมาแน่เออเอาคนละผักเลย
ได้อยู่ได้ประมาณห้าร้อยถูกจ้ะ
ได้แล้วอันนี้เพิ่นสิซื้อมาสามร้อยลูกกบนะ
ยับออกข้างนี่
อืมสามร้อยบ่
ใส่สามร้อยก่อน
คือเห็นเพิ่นว่าในคลิปสบุญว่าสองร้อยบ่
เอาพี่ เออ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเป็นสาม
เป็นสามบัดนี้นะเห็นอ่างมันใหญ่เลยใส่สาม
ปะนาง กบ
ออกมันออกยาก
ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะกำลังสะขี้ดินขึ้น
ปุ๊บขี้ดินขึ้นก่อนบัดนี้แล้วแล้ว
<laughs>
สิเอาน้ำลงแล้ว
เดี๋ยวน้ำลง
แล้วก็มีแต่จี้กวางนี่แล้ว
เฮายิบบ่เฮ้ยเฮาจิกเนี่ยนะหรือว่าแนวใด
อันนี้นะ
แม่น ยิบไว้แล้ววะ
บนยิบกะเอาผับเข้ากัน
เอาผับเข้ากันนี่แหละนี่ก็บ่ให้กบออก
ผับแล้วก็ม้วน ม้วนม้วนม้วนแล้วจะก็ใช้กระปูตอกแปะใส่
อืม
โอ้ยหลานน้อยคอยแดด
นั้น กระปูตอกแนบแนบนี่ ก็ได้
อืม
ท่านก็เราเอาไม้ไปเปมาตอกใส่ เอาขี้ดินขึ้นก่อนน้ำที่คุณ
มันขุ่นอยู่แล้วแหละข้อยว่าเพราะว่าเฮาเอาขึ้นบ่หมด
นั่นเลย ประมาณ เข้าขึ้นบ่เฮิงมันจะใส
อืม
ขึ้นเพราะอีกจักเล็กจักหน่อย
พอบ่ให้ไปขี้ต้มหลายเนาะ
หาซ่อนยาเขามาใส่เทมมัน ข้าวเดียวป่องเต็ม
เกลือหัวอาหารเลยนะ บ่ส่วนก็ได้เจ้าถ้าเบิ่งโลดบ่แล้วนะบ่ได้ยากอันเอามาปลูก
ยันมันบ่เกิด
ฝนตกอีกจักหน่อยนี่โอ้ยเขียว <laughs>
จ้า จ้า
ไอเทล ไอเทลคนละ ดื้ออื้ออยู่กับแม่เฒ่านางเพิ่นว่าจ้ะ
อยู่บนมือกันอยู่นำ
อยู่อยู่กับสาวเพิ่นบ่อยู่เด้
ย่างอายุ
มาเลย อยู่กับสาวเพิ่นบ่อยู่สาวบ่ได้สู่เอาเพิ่นหัวใหญ่ได้เพิ่นน่ะหัวใหญ่
มันบ่ลึกเนาะ
หัวใหญ่นี่
ถ้าลึกแล้วก็อยู่อะไร
<laughs> แม่น คนหู้ได้ไอเทลน่ะ
ปิดก่อนก็ได้สะดวก
ปิดก่อนบ่
โอ้ยวันนี้กาแล้วแล้วพี่น้องไอ้อ้อมแยงแล้วเลยหั่นดิ ปกตีนแล้วแต่มีแต่เสียวน้ำหดใส่ให้มันเจ็บให้มันอยู่บ่ให้ไหลลง แล้วก็สีทึ่งแยงขึ้น แล้วก็สีมีแต่สี พับแยงเจบนอันนี้เข้ากัน บนเขาจอดกันพับเข้ากันแล้วตอกใส่ไม้เมียนบ่ให้กบออกเนาะบ่ให้ลูกกบออก แล้วก็สีดึงขึ้นอันนี้วางมันสียานๆแนวนี้สีดึงขึ้น ให้เข่งๆอีกอันนี้ยังบ่ทันแล้วปานใด มีแต่สีเอาน้ำลงใส่อ่างบัดนี้น้ำลงใส่อ่าง แล้วแล้วก็จังสิแปลงทางนี้แล้วก็มีแต่มุ้ง แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วแล้วก็เตรียมแต่ว่า สีเอาลูกกบมาใส่พี่น้องเลยประมาณวันศุกร์ตอนแรงแต่ สีให้พ่อไอฮอตเทลให้ผัวสเลมน้อยเขาไปเอาให้อยู่บนสเลมน้อยเคยเอามาเพื่อเลยเนาะ เพราะว่าบนอื่นบ่เคยเอาอะไรก็ยันมันบ่งามนะยันมันตัวนี้น้อยก็บ่ บ่แข็งแรงเฮามาเลี้ยงมันก็ตายเนาะบนสเลมน้อยเอานะมันงามอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็แข็งแรงมันใกล้นี่ไปเอาแล้วก็มาแล้วก็มาใส่โลดกะสเลมน้อยเลี้ยงกับหมู่สเลมน้อยก็หลายคนเอากับบ่ได้ตายก็พอเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ถากมุงเอาน้ำใส่ กับแป้งอีกเล็กๆน้อยๆแล้วก็แล้วเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ก็สาวแหลมน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามชมช่องแหลมน้อยสาวลาวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหลมน้อยในเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย